สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อากาศมันร้อนแรงครับ ของจะเสียมากเสียไวมากครับ ดูฮะ อย่างเช่นหัวประกาศอย่างเงี้ยไปหมดเลยครับดู ร้อนจัดครับ อากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าทุกวันนะ เมื่อวานร้อนกว่านี้ครับเมื่อวานร้อนกว่านี้เลย วันนี้ก็รู้สึกว่าจะเย็นหน่อยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ช่อง YouTube เมืองตะลุงผักสดนะครับ วันนี้ก็พามาชมที่ร้าน อาคารขายของอีกนะครับ หนึ่งคลิปนะฮะกับที่ร้านนะครับ ดูสภาพการขายของ ผ่านไปเมื่อคืนนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับการขายของนะครับ เราก็พยายามที่จะ ถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะครับ กับการขายของทางร้านนะครับ กับของราคานะฮะ ราคาละกอขาย30แตงเล็ก20นะครับแตงใหญ่20เล็ก20ยำ50นะ เผือกก็ โล เผือกนี้น่าจะโล50นะ มะเขือ35นะครับ บวบเหลี่ยม25ราคาของที่เราจะขาย เราจะปักป้ายไว้แบบนี้เลยนะ เราจะปักป้ายให้เห็นกันว่าราคาของเรา มันมีราคาอะไรเท่าไหร่นะครับ อะไรราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีเขียนพวกของยกถุงอะบน ตรงนั้นนะครับ ตรง แผง กระดานบอร์ดดำของเราเนี่ยเราจะเขียนบอก ทุกคน นะครับ ให้ที่พ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาซื้อว่ามันเป็นมีอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ตรงกลางเป็นของที่เราเทขาย ของที่เราเทขายกัน นะครับ ใส่เยอะกว่านั้นก็ได้พี่ต้อ ใส่เยอะกว่านั้นอีก ใส่เยอะกว่านั้น ถ้าเราเสียบไหมเสียบสวยกว่าไหมเสียบลองเสียบดู เราต้องกรอกของช่วยขายบ้างนะครับ เพราะว่า จะขายแต่เป็นกิโลมันก็ไม่หมดนะ ใส่อีกลูกนึง ถ้าลูกเล็กมันก็ใส่อีกแล้วก็ดูว่าถ้าลูกใหญ่ ลูกเล็กเราก็ใส่เพิ่ม ต้องกรอกของช่วยขายไม่งั้นมัน ไม่หมดนะไม่ระบายนะครับหรือว่าระบายไม่หมดนะครับ ของเราเปิดขายทุกวันนะครับ อยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ นะครับ เปิดขาย 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือของที่เรามีขาย ที่ร้านนะฮะ อันนี้เราผ่านไป ขายผ่านไปประมาณ เมื่อคืนทั้งคืนแล้วก็วันนี้ก็อยู่มาถึงบ่ายๆแล้วนะ ของก็ ยุบไปเยอะผมมีกระลำเนาะเนี่ย มันดะ ใส่กระหล่ำมาบ้าง ใส่เอากระหล่ำมาบ้างเอาแตงสวยๆมาขายบ้าง กระหล่ำกับแตง เอามาเสริมๆนะครับเพราะว่าของอยู่บนแผงก็ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะ โอ้พริกทำไมตรงนั้นกองเต็ม <laughs> พี่โตเองเราก้มไปโกยพริกมาหน่อยสิ ทำไมไม่กองเยอะจัง
มันต้องใช้ต่อไปไม่งั้นมันไม่มีที่วางทับกัน
นี่คือของที่ เรามีขายทางร้านนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีงานนะครับ ระวังนั่นเหล็กนะ มีงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับ เข้ามาซื้อของทางร้านก็จะมีการแถมนะของก็จะมีการแถม นะครับอะไรที่ ก็ยังบอกไม่ถูกว่าจะแถมอะไรบ้างก็ต้องดูนะครับต้องดูว่าเราจะมีอะไรแถมนะครับ ตรงนี้ก็เราก็กรอกช่วยขาย10 บาทนะตรงนี้น้ำมันแค่45ปลากระป๋องแพ็คละ100 บาทนะครับ นี่คือของที่เรามาขายกันครับ ตรงนี้กวางตุ้งหมดฮะ ตรงนี้ก็น่าจะได้เอาออกแล้วเนี่ยนะครับมันไม่สวยแล้วเนี่ย หัวผักกาดจะได้กรอกครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ